ครับสวัสดีครับ ก็มาพบกับพี่ชัยที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้พี่ชัยก็จะพามาชมนะครับรุ่น Ford Next Gen Ranger Wildtrak รุ่นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เครื่องยนต์ 2,000 นะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร เป็นสีดำ เป็นกระบะ 4 ประตู ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 999,000 นะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ว่ารุ่นนี้โฉมใหม่แล้วมีเสน่ห์อย่างไรบ้าง ลูกค้าสนใจก็มาทดสอบรถที่ฟอร์ดพระประแดงหรือโทรหาพี่ชัยก็ได้นะครับ มาชมเลย ดวงไฟหน้านะครับ เป็นดวงไฟหน้าตัว C เลยนะครับ เป็นดวงไฟอย่างใหญ่เลย เป็นดวงไฟ F150 ทรงอเมริกันเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระบบ Daytime นะครับ เป็นไฟ สวยมากเลยนะครับ ให้ความสว่างมากขึ้นนะครับ และตรงนี้ก็เป็นไฟระบบ LED นะครับ ส่วนตรงนี้เลยก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็นไฟเลี้ยวที่ดวงใหญ่มากนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นไฟส่องสว่างไฟสูงนะครับ ก็ให้ความสว่างมากขึ้นนะครับ ถัดมา ก็เป็นกระจังหน้าแบบใหญ่เลยนะครับ เป็นกระจังหน้าดีไซน์ออกมาใหม่เลยนะ แล้วก็โลโก้ FORD Ford เราก็เป็นโลโก้ขนาดใหญ่เลยนะครับ สีก็เป็นสี เทาดำนะครับ แข้งข้างล่างก็เป็นสีบอลนะครับ เป็น ดูตัดกันสวยมากครับ ตัวดึงนะครับ หูลากจูงข้างหน้าก็เป็นหูลากจูงที่เชื่อมต่อคัสครับ มีทั้งสองข้างเลย อันนี้ใช้ประโยชน์งานได้จริงนะครับ ไว้สำหรับช่วยดึงรถ ได้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะครับเป็นไฟสปอตไลท์มาพร้อมกับบอดี้รถรุ่นนี้เลยนะครับก็ให้ความสว่างนะครับเวลาเดินทาง เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมด้านข้างนะครับ ว่าด้านข้างมีอะไรบ้างครับมาชมด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นเสน่ห์อีก แบบชิ้นใหม่ๆเลยแนวความคิดแบบใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ให้ความดุดันนะครับและให้ความปลอดภัยสูงนะครับ มาเริ่มกันคิ้วนะครับเป็นคิ้วดำด้าน3นิ้วนะครับที่มากับตัวรถนะครับ แล้วก็ปีกนกเป็นปีกนกขนาดใหญ่เลยรวมทั้งโช้คด้วยนะครับเป็นโช้คขนาดใหญ่เวลา control เลี้ยวซ้ายขวาหรือการขึ้นเนินลงเนิน นะครับก็สามารถ control รถได้ดีนะครับแล้วก็ ดิสนะครับเป็นดิสทั้งหมด4ล้อเลยนะครับเป็น ABS นะครับเป็นเบรก ABS นะครับ แล้วก็ล้อนะครับเป็นล้อของ Ford เลยนะครับเป็นล้อแม็กนะครับซีรีส์255 65R 18รถรุ่นนี้ก็เป็นขอบ18เลยเป็นยางของกู๊ดเยียร์ มาพร้อมกับ บล็อกโมเดลของรุ่นนี้เลยนะครับก็มาจากโรงงานเลย บอกเรื่องของเทอร์โบนะครับเป็นเครื่องเทอร์โบเดียวนะครับ ก็คือให้ขุมพลัง นะครับสำหรับรถ รุ่นนี้นะครับและช่องระบายความร้อนนะครับเป็นรูระบายความร้อนอันนี้ใช้งานได้จริงนะครับก็ เราทำให้ รู้สึกว่า ระบายความร้อนจากด้านหน้ามาถึง ด้านข้างนะครับคือระบายใช้งานได้จริงเลย ตัว กระจกมองข้างนะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับส่องพื้นข้างล่างก็ ทำให้ใช้งานนะครับ เวลากลางคืนขึ้นรถลงรถก็สามารถมองเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับ ส่วนไม้ปัดน้ำฝนนะครับก็ ปรับด้วยระบบอัตโนมัตินะครับสำหรับรถรุ่นนี้ และมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างบนนะครับ ก็เวลาฝนตกมากหรือฝนตกน้อยระบบปัดน้ำฝนก็จะปัด แบบอัตโนมัติให้นะครับ เดี๋ยวถัดมาครับก็คือบันไดข้างบันไดข้างก็จะมี สีดำตัด บอลนะครับสีโครเมียมเลยอันนี้แข็งแรงมากนะครับหนามาก ตัวมือจับนะครับเป็นมือจับแบบอย่างใหญ่นะครับแบบไมคีเลตนะครับก็เป็นกุญแจระบบใช้ปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับก็ให้ความปลอดภัยสูงนะครับเดี๋ยวมาชมภายนอกอีกชิ้นนึงนะครับ เราหลังคานะครับก็เป็นสีบรอนซ์นะครับตัดกับสีดำกับตัวรถอันนี้ใช้งานได้จริงนะครับเป็นขนาด บรรทุกภาระสัมภาระได้นะครับ roll bar เป็น roll bar รุ่น Wildtrak นะครับก็จะเป็นสีเทาดำนะครับตัดกับสีบรอนซ์ ส่วนก้านนี้นะครับ เป็นก้าน ที่ยาวถึงข้างหลังสุดเลยนะครับก็สามารถใช้ เชือกรัดนะครับ ผูกของนะครับที่ท้ายกระบะอันนี้ใช้งานได้จริงๆเลยนะครับก็ถือว่า เป็น นะครับสำหรับรถรุ่น Wildtrak นะครับก็จะเป็น roll bar แบบนี้เลย คิ้วข้างหลังนะครับก็จะเป็นคิ้ว3นิ้วดำด้านเหมือนกับข้างหน้าเลยนะครับ แม็กยางก็ ขนาดใหญ่นะครับก็ลุยทั้ง ทางเรียบหรือลูกรังนะครับก็ให้ความนุ่มนวลนะครับรถรุ่นนี้ มาชมภายในอีกนิดนึงครับโช้คนะครับก็เป็นโช้คระบบโช้คไขว้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้รุ่นใหม่เลยแล้วก็โช้คอยู่นอกคัสซีนะครับเป็นแนวทางใหม่ที่ Ford ได้ผลิตนะครับแล้วก็ให้ความกว้าง ประมาณ50 มิลนะครับก็คือทำให้การขนสัมภาระนะครับหรือการ ยกของจากพาเลทก็สามารถวางได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ว่าดีเยี่ยม นะครับ ล้อหลังนะครับก็จะเป็นดิสนะครับเป็นจานดิส เบรกนะครับรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด4ล้อเลยดังนั้นลูกค้าซื้อไปถือว่าคุ้มนะครับ รุ่นนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เหยียบนะครับขึ้นไปข้างบนนะครับหยิบของ ที่ท้ายกระบะได้นะครับก็ถือว่า เป็นชิ้นงานที่ว่า ดูแล้วมีประโยชน์เยอะนะครับสำหรับสมัยก่อนเราก็ต้องเหยียบที่ล้อนะครับหรือไม่ก็เหยียบที่กันชนท้าย แต่ว่าตรงนี้มีด้านข้างที่เราให้เหยียบให้ขึ้นลงง่ายขึ้นมากขึ้นนะครับเดี๋ยวพี่ชัยพาไปชมที่ข้างท้ายนะครับ มาชมข้างท้ายนะครับข้างท้ายเลยก็จะเป็นไฟท้ายแบบแนวใหม่เลยครับเป็นไฟท้าย ตัว C นะครับแล้วก็จะเป็นไฟแบบ LED นะครับจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับถือว่าให้ความสว่างแล้วก็ใหม่ขึ้นแล้วก็มีคำว่าโลโก้ Wildtrak นะครับ ด้านล่างเลยก็จะเป็นคำว่า Ranger นะครับกระบะจะเป็นรูปเว้า ส่วนตรงนี้เลยก็จะเป็นโลโก้อย่างใหญ่เลยคำว่า FORD Ford นะครับ รวมทั้งกล้องถอยหลังนะครับรุ่นนี้จะมีกล้องถอยหลังให้ รวมทั้งไฟส่องสว่างข้างท้ายนะครับและตัวล็อกฝาท้ายนะครับ และรุ่นนี้ก็พิเศษสุดนะครับก็จะมี รูใส่ C-clamp นะครับ แล้วก็ฝาท้ายเป็นฝาท้ายอย่างเบามากๆนะครับ ถัดมาก็จะมีช่องไฟนะครับ ช่องไฟอันนี้ช่องไฟ ใช้ไฟบ้านนะครับอันนี้มีประโยชน์ได้นะครับก็เสียบ ทีวีนะครับเสียบ สว่านนะครับก็ใช้เครื่องมือช่างได้นะครับหรือว่า หินเจียนะครับใช้ได้นะครับหรือตู้เชื่อมก็ใช้ได้นะครับหรือเราใช้ประโยชน์กับในการแคมปิ้งนะครับ เดินทางไป วันหยุดนะครับก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับอันนี้ก็จะเบามากเลยครับก็จะเป็นระบบ ผ่อนแรงนะครับเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรง ข้างล่างเลยก็จะเป็นเซ็นเซอร์เนาะทั้งหมด4จุดเลยนะครับอันนี้พี่ชัยก็อยากจะให้ชมชัดๆนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชม ภายในด้วยนะครับว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับ ภายในนี่ เป็น แบบหนังนะครับ เบาะนี้เป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็มี ด้ายสีส้มนะครับ บ่งบอกถึงเรื่องของรุ่น Wildtrak นะครับก็จะเป็นด้ายสีส้ม รุ่นนี้ก็จะมีเบาะปรับด้วยไฟฟ้านะครับ แต่ตรงนี้ก็ ปรับของ ตัวเบาะนะครับด้านหลัง นะครับก็คือทำให้ ลักษณะการใช้ เบาะนะครับ ปรับแล้วค่อยขับรถนะครับก็ ถือว่าให้ความปลอดภัยนะครับ ตั้งระบบให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็รถรุ่นนี้เลยก็จะมีแอร์แบ็กทั้งหมด7ลูกนะครับหลังคาแล้วก็ที่หัวเข่านะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ safety นะครับ ชุดข้างหน้าเลยก็จะมีชุดแอร์แบ็กด้วย นะครับชุดแอร์แบ็ก จอตรงนี้ก็เป็นจอ 8 นิ้วนะครับ รุ่น Sync 4 นี่ก็เป็น Sync เป็นจอขนาด 12 นิ้วนะครับ เราจอ Sync 4 นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตนะครับ เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมนะครับ ว่าข้างในมีอะไร บ้าง ครับ ข้างหน้าก็เป็นจอขนาด 8 นิ้วนะครับ ก็เป็นระบบ ดิจิตอลนะครับ เป็นระบบใหม่เลยสำหรับ Ford นะครับ ก็จะพี่ชัยพามาชม หน้าจอ Sync 4 นะครับ Sync 4 นะครับ เป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วเลยนะครับทำงานก็มี ฟังวิทยุนะครับ FM ได้นะครับ แล้วก็มีแผงควบคุมแอร์นะครับ มีแผงควบคุมแอร์แล้วก็ด้านล่างก็ สามารถปรับด้วย ใช้มือปรับด้วยเองได้นะครับ ก็ ถือว่าเยี่ยมนะ สำหรับรถรุ่นนี้ ด้านนี้ก็จะเป็น เกะนะครับ มีเกะข้างล่างนะครับ ถือว่าใหญ่เลย แล้วก็มีแอร์แบ็กนะครับ ตรงนี้มีแอร์แบ็ก ครับ ตรงนี้ก็มีแอร์แบ็ก ครับพวงมาลัย สามารถ control ได้นะครับ ข้างบนก็จะเป็น กล้องมองหลังนะครับ เป็นไงบ้างครับลองชมกับพี่ชัยสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็ราคาไม่สูงครับ อยู่ที่ 999,000 นะครับ ก็เลข 092 563 539 หรือไลน์นะครับ WAWWAN 55 นะครับ เดี๋ยวพี่ชัยให้ข้อมูลไว้ตรงนี้นะครับ ก็ คลิปนี้พี่ชัยก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ